ไฟลุกโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วง มิลลิ ดนุภา คณาธีรกุล ก็กลายเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ได้ไปร่วมเทศกาลร่วมแสดงในงานเทศกาลดนตรีระดับโลกโคเชลล่า สองพันยี่สิบสอง งานนี้ เพลงไปแรปโชว์แซบไฟลุกสุดปังของแรปเตอร์สาวไทยคนเก่งในวัย สิบแปด ปี และยังมีเซอร์ไพรส์สุดๆกับการโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีระดับโลกอวดสายตาชาวโลก เสียงกรี๊ดได้เยอะมาก สุดภาคภูมิใจกับเมนูอาหารไทยกันเลยทีเดียว คอนเสิร์ตโคเชล่าจัดขึ้นที่แคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา ช่วงค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน เวลาของสหรัฐอเมริกาแต่ประเทศไทยถือเป็นช่วงเช้าวันอาทิตย์ สิบเจ็ด เมษายน แฮชแท็กมิลลี่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว ยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้ด้วยนะคะ สาวน้อยมิลลิคนเก่ง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ